สวัสดีค่ะวันนี้เข้ากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องแพรวก้านคอคลับนั่นเอง มาวันนี้ของแพรวกับมีที่เด็ดนะคะ3คู่มวยชอบ3คู่ที่เด็ดมวยของศึกเพชรยินดีนะคะประจำวันพฤหัสที่ 22 พฤษภาคมปี 2568 นี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะคะเริ่มโชว์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง 2 for you นะคะกดหมายเลข 24 นั่นเอง และช่องทางแอปพลายทีวีค่ะ ไปที่คู่แรกนะคะโชว์กันพิกัด 114 ปอนด์นะคะ ยกมงคลอึงอุบลนะคะ พบกันกับลานกานะคะ เกียรติชัยยุทธนะคะ เจ้ายกมงคลฝ่ายแดงนะคะ เป็นคนอุบลฝึกซ้อมอยู่อึงอุบล อายุ 16 ปีนะคะ ปล่อยๆ55ถึง56 กิโลกรัมสูง 170 เซนติเมตรนะคะ เป็นชกมา50กว่าไฟไร่นี่เป็นมวยเข่าสูงยาวเตะขาเจาะอย่างนะคะ แล้วก็เป็นมวยขวางหนานะคะ เสียบแหลมบูสู่ดีศอกสวนแรง และฟอร์มสามงานไฟล่าสุดชนะไป2ไฟแพ้ไป1ไฟ และฟอร์ม3 5ไฟล่าสุดชนะไป2ไฟเสมอ1ไฟไฟล่าสุดไปชนะคะแนนแสนเก่งนะคะซิดเนวินกาลสินธุ์วันที่25 เมษายน ปี 68 ที่ผ่านมาที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเอง และส่วนคู่โชว์นะคะลานกาไฟน้ำเงินเป็นคนปัตตานีฝึกซ้อมอยู่เกียรติชัยยุทธสงขลาอายุ 23 ปีปล่อยๆ56 กิโลกรัมสูง 170 เซนติเมตรชกมาแล้ว80 กว่าไฟนะคะไร่นี่ก็บอกว่าเลยว่าเป็นมวยแต่ว่าฝีมือครบเครื่องขวางหนาแท่งเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มสามงานไฟล่าสุดชนะไป3ไฟติด และไฟล่าสุดไปชนะคะแนนเพชรบันดุงเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรนะคะ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 68 ที่รังสิตนั่นเอง และสำหรับคู่นี้น้องแพ้ออกชอบไปทางเจ้าลานกาไฟน้ำเงินนะคะ ดูว่าเป็นมวยฝีมือนะคะมวยประสบการณ์และเป็นมวยอาวุธหลากหลาย เป็นมวยหลักเหลี่ยมฝีมือครบเครื่อง และฟอร์มโชกามาถึง3ไฟติดเลยนั่นเองฟันทองคู่แรกนะคะ เจ้าลานกาเกียรติชัยยุเสียวชนะเจ้ายกมงคลอึ้งอุบลได้อย่างแน่นอนค่ะ และไปกันต่อที่คู่ที่2นะคะคู่เอกช่วงแรกโชว์การพิกัด107 ปอนด์จอมโหดหน่วยซีมุเมืองพบเสือดำนะคะออเพชรคุณซึกนั่นเอง เจ้าจอมโหดไฟแดงนะคะ เป็นคนบุรีรัมย์ฝึกซ้อมอยู่หน่วยซิมมุเมืองนะคะ อายุ 19 ปี ปล่อยๆ53ถึง54 กิโลกรัมสูง 165 เซนติเมตรชกมาแล้ว100กว่าไฟรายนี้ต้องบอกว่าเป็นมวยเข้าครบเครื่องบูดูดัน ฟอร์มสามงานไฟล่าสุดนะคะ ฟอร์มสามงานไฟล่าสุดของเขานะคะ แพ้ไปสาวไฟติดเลยและไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนให้กับพลายทองคำแอสซันป้าตองในวันที่ 10 เมษายนปี 68 ที่ลาดดำเนินนั่นเอง และส่วนผู้ชกนะคะเสือดำไฟน้ำเงิน เป็นคนยโสธรนะคะน้ำหนักปล่อยๆของเขาเนี่ย51ถึง52 กิโลกรัมสูง 165 เซนติเมตรชกมาแล้ว60กว่าไฟรายนี้ก็เป็นมวยสายฝีมือลักเหลี่ยมฮักแค่ดี ชนะไป2ไฟแพ้ไป1ไฟและไฟล่าสุดไปชนะคะแนนให้กับขุนหารนะคะดาบทิศบางรักวันที่ 22 เมษายน ปี 68 ที่ผ่านมานั่นเอง และสำหรับคู่เอกช่วงแรกนะคะ ของรายการน้องแพ้วออกชอไปทางเจ้าเสือดำไฟน้ำเงิน ดูว่าได้เปรียบฟอร์มสดนะคะ ความนุ่มนะคะ และก็เป็นมวยลักเหลี่ยมฝีมือ เชิงมวยนะคะ ในการชกเนี่ยดีมากๆเลย และฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะไป2ไฟ ฟอร์มกะยังดีเหมือนเดิม ฟันธงเลยนะคะว่าคู่แรกคู่เอกในรายการเจ้าเสือดำอเพชรคุณซึกสิเอาชนะเจ้าจอมโหดหน่วยซีเมืองได้อย่างแน่นอนค่ะ และก็ไปต่อที่คู่สุดท้ายนะคะคู่เอกช่วงที่ 2 ในรายการโชว์การพิกัด123ปอนด์เพชรศิลาโวอุรชา พบซี่อุ๋ยสิงห์มาวินนั่นเอง เจ้าเพชรศิลาไฟแดงนะคะ เป็นคนอุดรฝึกซ้อมอยู่ว่าอุรชาอายุ 21 ปี ปล่อยปล่อยนะคะ60 กิโลกรัมสูง70เซนติเมตรชกมาแล้ว100กว่าไฟต์รายนี้เป็นมวยสายฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายเข้าในเหนียวนะคะ แล้วก็ไล่แขนฟันศอกแรงรักเรียมเฮกรักเรียมหักแท่งดีนั่นเอง และฟอร์มสามงานไฟล่าสุดชนะไป1ไฟ แพ้ไป2ไฟไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนให้กับเพชรสมานซอสมานกาเมน ในวันที่ 25 มกราคมปี 67 ที่ศึก RWS ที่ราชดำเนินนั่นเอง และส่วนผู้ชกนะคะซี่อุ๋ยสิงห์มาวินฝ่ายน้ำเงินเป็นคนไต่จังหวัดพัทลุงฝึกซ้อมอยู่สิงห์มาวิน อายุ 25 ปี ปล่อยปล่อย61 กิโลกรัมสูง 170 เซนติเมตรช่วงหลัง70กว่าไฟแรกนี้ต้องบอกว่าเป็นมวยเขานะคะ เหนียวแข็งใส่แรงนะคะ แล้วก็ต่อยมัดปั๊มตียัดใส่ ฟันศอกปลายๆแข็งแกร่งกว่าและฟอร์มสามงานไฟล่าสุดนะคะ ชนะไป 2 ไฟ และแพ้ไป 1 ไฟ และไฟล่าสุดนะคะกลับไปชนะคะแนนให้กับเพชรไทยแลนด์นะคะ ออกกิจเกษม ในวันที่ 10 เมษายนปี 68 ที่ผ่านมาที่ราชดำเนินนั่นเอง และสำหรับคู่เอกนะคะ ช่วง 2 ของรายการของแพ้วออกชอไปทางเจ้าซี่อุ๋ยไฟน้ำเงินนะคะ ดูว่าได้เปรียบฟอร์มชกนะคะแล้วก็ มีได้เปรียบฟอร์มชกแล้วฟอร์มดูดีกว่าและเป็นมวยมัดมีสองอันตรายมวยเข่าล็อกรัดตีเหนียวแน่นอีกด้วยฟอร์มล่าสุดกับเพิ่งสิชนะมานั่นเองฟันธงคู่ที่ 2 คู่เอกในรายการซี่อุยซิงมาวินสิเอาชนะเจ้าเพชรศิลาวออุรชาได้อย่างแน่นอนค่ะกระจบไปแล้วสำหรับ3คู่ที่เด็ดศึกมวยชอบศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ 22พฤษภาคมปี 68 นี้ฝากไว้พี่ชอบแฟนมันมวยเนี่ยกดไลค์กด Subscribe ให้น้องแพ้วด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้น้องแพ้วต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ